เต้นเต้นให้เวอร์วังโยกโยกให้สุดปังรวมพลังกันแดนกระจาย
โยกย้ายและส่ายตามจังหวะท่ากบทำท่าอบอบทำท่าอบอบแล้วก็ค้าง ทำท่าอบอบทำท่าอบอบแล้วก็ค้าง โดดและเด้งเด้งและโดดเด้งดอกดักด้วยท่าโปรดทำท่าอบอบทำท่าอบอบแล้วก็ค้าง
ท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปแล้วก็ค้าง ทำท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปแล้วก็ค้าง ส่ายและโยกโยกและส่ายโยกยุกยิกให้ดูวุ่นวายทำท่าฮิปโปทำท่าฮิปโปแล้วก็ค้าง
โยกอีกรอบ
เต้นเต้นให้เวอร์วังโยกโยกให้สุดปังรวมพลังกันแดนกระจาย
โยกย้ายและส่ายตามจังหวะ
ท่ามาทำท่ามาทำท่ามาแล้วก็ค้าง ทำท่ามาทำท่ามาแล้วก็ค้าง วิ่งกุบกับกุบกับกุบกับมาพวกเราให้เท้าขยับทำท่ามาทำท่ามาแล้วก็ค้าง
เต้นเต้นให้เวอร์วังโยกโยกให้สุดปังรวมพลังกันแดนกระจาย
เด็กๆค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเมื่อสักครู่นี้คุณครูมายเปิดเพลงอะไรให้เด็กๆได้ฟังกันคะ เป็นเพลงเกี่ยวกับสัตว์นะคะวันนี้คุณครูมายจะให้เด็กๆนั้นทำกิจกรรม แสดงท่าทาง เรียนแบบสัตว์ เด็กๆค่ะถ้าคุณครูมายบอกชื่อสัตว์ชนิดใด ให้เด็กๆทำท่าทางของสัตว์ตัวนั้นสมมุติยกตัวอย่างเช่นคุณครูมายบอกเป็ด เป็ดมันทำท่ายังไงคะเด็กๆกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา อันนี้ตัวอย่างนะคะในการทำนะคะเด็กๆถ้าคุณครูมายเปิดเป็นสัตว์ชนิดไหนหรือสัตว์ตัวไหนให้เด็กๆทำไมคะลูก ทำท่าทางของสัตว์ตัวนั้น เมื่อกี้ครูมายยกตัวอย่างเป็นเป็ดแล้วถ้าเป็นช้างเด็กๆก็จะต้อง ทำไมคะ ทำท่าช้างโดยเดี๋ยวคุณครูมายจะมีเพลงของ สัตว์แต่ละตัวนั้นด้วยเด็กๆคะเด็กๆต้องใช้อะไรคะ ฝึกการสังเกตค่ะใช้สายตามองว่าเอ๊ะภาพที่คุณครูมายจะนำมาให้เด็กๆได้เรียนแบบกันนั้นเป็นภาพสัตว์อะไร ถ้าเราเห็นภาพสัตว์เหล่านั้นแล้วหรือสัตว์ตัวนั้นแล้วเด็กๆก็ทำท่าทางได้เลยนะคะลูก เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆคะสัตว์ตัวแรกเป็นอะไรคะลูกเป็นรูปอะไรคะ เป็น เป็ดใช่ไหมคะเป็ดเขาทำท่ายังไงอะเด็กๆลองทำสิคะไหนลองทำท่าทางให้ดูสิคะลูก เด็กๆเก่งมากๆเลย คุณครูมายมีเพลงเป็ดมาให้เด็กๆได้ทำท่ากันด้วย เด็กๆพร้อมที่จะทำท่าไปพร้อมกับเพลงเป็ดของคุณครูมายหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู
เด็กๆขาเด็กๆเก่งเยี่ยมๆกันเลยค่ะลูกเด็กๆขาดูตัวต่อไปค่ะว่ามันคือตัวอะไร ตัวอะไรลูก เต่าเด็กๆขาเต่าทำท่าทางยังไงนะ เด็กๆลองทำสิคะ โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูมายมีเพลงด้วยนะ มีเพลงเกี่ยวกับเต่ามาให้เด็กๆได้เต้นหรือได้เรียนแบบท่าทางด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่
เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นสัตว์อะไรนะ เป็นตัวอะไรลูก ลิงใช่ไหมคะลิงทำท่าทางยังไงนะ เด็กๆลองทำสิคะ เดี๋ยวคุณครูไมค์ค่ะมีเพลงเกี่ยวกับลิงมาให้เด็กๆได้ฟังและทำท่าทางตามด้วยนะคะ เราไปดูกันเลย
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน
เด็กๆขาสัตว์ตัวต่อไปคืออะไรคะ ช้างเด็กๆลองทำท่าทางเลียนแบบช้างสิคะ ช้างเขาทำท่าแบบไหนลูกลองทำสิ โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ คุณครูไม้ก็มีเพลงช้างมาฝากเด็กๆด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
โหเด็กๆขาเด็กๆเยี่ยมเยี่ยมกันทุกคนเลยนะคะสัตว์ที่คุณครูมายนำมาให้เด็กๆได้แสดงท่าทางเลียนแบบตามนั้นมีสัตว์อะไรบ้างคะลูกมี ลิงมีอะไรอีก เป็ดมีช้างแล้วก็มี เต่ามี4ตัวด้วยกันนะคะเด็กๆเด็กๆขาเด็กๆอย่าลืมนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่เด็กๆกำลังทำกิจกรรมของคุณครูมายอยู่แล้วส่งลงในกลุ่มไลน์ของห้องเราให้คุณครูมายดูด้วยนะคะว่าเด็กๆนั้นเรียนแบบท่าทางสัตว์เป็นอย่างไรบ้างคุณครูมายอยากเห็นนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันได้ใหม่ในกิจกรรมหน้าบ๊ายบายค่ะ